มีวิธีการทำให้แฟนอีโก้สูงเนี่ย รักเรามากขึ้นไหมคะอ่ะจริงๆเรื่องนี้ครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตแฟนอีโก้ แล้วมีคนมารีวิวเยอะมากเลยคอร์สนั้นนะครับ สอนไปไม่ถึงสาม อี พี นะครับมีคนมารีวิวบอกว่าเนี่ยแฟนดีขึ้นมากเลยพูดเพราะมากขึ้นเลยนะครับแล้วก็คือมันมันมีพฤติกรรมดีขึ้นกับเราแบบแปลกๆจากหน้ามือเป็นหลังมือ คือคนมีอีโก้มันมีแนวคิดแบบนี้ข้อที่หนึ่งคือคุณต้องเข้าใจก่อนครับ คนมีอีโก้มันมีแนวคิดว่า ถ้าถูกใจคนคนนี้เลวยังไงมันจะบอกว่าดี แต่ถ้าไม่ถูกใจครับ ดียังไงมันก็บอกว่าเลว คุณดูดีนะครับ คนมีอีโก้คุณปราบเนี่ยมันง่ายนิดเดียวคนประเภทนี้ไม่ได้สนใจเหตุผลครับ แต่มันมักอ้างครับว่าใช้เหตุผลครับ คนประเภทนี้มันไม่ได้ใช้เหตุผลจริงๆมันใช้อารมณ์ครับ พวกนี้ไม่ชอบการรู้สึกที่โดนฉีกหน้าโดนด่าต่อหน้าคนอื่นโดนด่าต่อหน้าเพื่อนโดนแหกนะครับกลางวงสนทนาพวกนี้มันไม่ชอบ ฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ไม่ไม่อยากให้คนอื่นมองว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีมองว่าตัวเองเป็นคนที่เออเป็นคนขี้แพ้นะครับหรือว่าเป็นคนที่เออไม่แน่จริงนี่หว่าถ้าคุณยิ่งไปท้ามันนะพวกนี้มันไม่ชอบครับมันมีทัศนคติที่ว่าถ้าถูกใจเลวยังไงก็ว่าดี แต่ถ้าไม่ถูกใจดียังไงก็ว่าเลววันนี้พอมันไม่ถูกใจคุณแล้วคุณทำดีมาทั้งหมดนะครับร้อยแปดประการเนี่ย มันก็บอกว่าคุณเลวทริคคือการทำให้มันถูกใจครับแต่คู่ที่มันจะอยู่กันไม่ได้ไม่ถาวรไม่อยู่ยั้งยืนยงคือคนมีอีโก้พบกับคนมีอีโก้ คือมันต่างคนต่างสูงต่างคนต่างสูงกันนะซึ่งสุดท้ายมันไปต่อกันยาก คือมันไม่มีใครยอมใครมันไม่ไม่มันไม่มีใครลงให้ใครเลยไง ฉะนั้นเนี่ยการปราบคนมีอีโก้มันจะมีองค์ประกอบสามอย่างแล้วรับรองครับคนมีอีโก้อยู่หมัดครับหนึ่งครับพวกนี้ต้องการการยอมรับครับ และเป็นประเภทที่แอคเก่งมากครับ ถ้ามันมีอีโก้ถ้ามันหิวมันจะบอกไม่หิวถ้ามันอยากมันจะบอกว่าไม่อยาก มันรู้สึกอะไรก็ตามแต่แต่มันจะพูดสลับกับด้าน พวกนี้ต้องการการยอมรับครับและมีหน้ากากเก่งกว่าคนทั่วไปครับจงจำไว้ว่าคนมีอีโก้ไม่ชอบครับให้คุณเนี่ยหักหน้า ต่อสังคม เพราะคนพวกนี้มันอยากอวดฉลาดครับเพื่อได้รับการยอมรับ และเมื่อไหร่ก็ตามแต่ครับที่คุณชมเขาครับ ต่อหน้าสาธารณะหรือชมเขาต่อหน้าหลายๆคนพวกนี้ คนมีอีโก้จะมีการหลั่งสารออกซิโทซินหรือหลั่งฮอร์โมนแห่งความผูกพัน ฮอร์โมนที่รู้สึกว่าได้เชื่อมต่อกับคุณรู้สึกว่าคุณเป็นพวกเดียวกันรู้สึกว่าเมื่อเป็นพวกเดียวกันจะไม่ทำร้ายกัน แต่ถ้าคุณกลับกลายเป็นคนจับผิดคนมีอีโก้ บ่นก่อนดา ต่อว่าเขามันจะยิ่งสร้างกำแพงเพื่อต่อสู้กับคุณครับ แต่ถ้าคุณแสดงการยอมรับแม้ว่าคุณไม่ได้ยอมรับหรอกนะครับแต่คุณแสดงการยอมรับมันทำให้เขาเนี่ยไม่มีกำแพงในใจของคุณเลยแล้วพวกเนี้ยบงการวิธีการคิดของเขาง่ายมากขออย่างเดียวอย่าไปทำให้มันรู้สึกว่าคุณเป็นศัตรูครับ เพราะคนพวกนี้ นะครับอยากให้คุณเนี่ยชื่นชมแล้วคนว่าหนูไม่ทำได้ไหมอะแต่ครูคมบอกว่าไม่ได้ครับ เพราะนี่มันเป็นไทป์เป็นบุคลิกของคนประเภทนี้เพราะงั้นเนี่ยเมื่อคุณเลือกที่จะรักคนประเภทนี้คุณก็จะต้อง เข้าใจว่าคนประเภทนี้มันเป็นแบบนี้ครับ เขาต้องการการยอมรับครับและถ้าคุณแสดงการยอมรับมันจะเกิดความผูกพันครับ พวกนี้มันชอบมันมันผูกพันคนที่ เอ่อคารม พูดหวานๆนะครับแสดงการเคารพคือ แสดงการชื่นชมครับ สองครับ คนมีอีโก้เนี่ยไม่ชอบให้คุณชี้นำตรงๆครับ หรือชี้นิ้วสั่ง มันอยากรู้สึกว่ามันคิดเองครับ คนมีอีโก้ไม่ชอบให้คุณมาชี้นิ้วสั่งครับเขาอยากรู้สึกว่าเขาเป็นคนคิดเองโปรเจกต์เนี้ยเรื่องเนี้ยหรือจะทำอะไรสักอย่างอย่าไปชี้นิ้วว่าแกต้องทำอย่างนั้นเพราะอีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณกำลังข่ม คือพวกนี้มันมันไม่ยอมก้มหัวให้ใครไง มีเคสหนึ่ง ผู้ชายเป็นคนที่มีอีโก้นะครับแล้วก็แม่ของผู้ชายเนี่ย ก็จะเข้ามายุ่งวุ่นวายในครอบครัวตลอดเวลาผู้หญิงก็รู้สึกเอ๊ะน้อยใจนะทำไมแม่ต้องเข้ามายุ่งวุ่นวายต่างๆพวกนี้ครับ ครูคมเลยให้เทคนิคว่าถ้าแฟนมีอีโก้อย่าไปคุยตรงๆว่าแม่ของคุณไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายแล้วมันจะเข้าข้างแม่เขาของเขาครับนะคราวนี้ครูคมบอกว่าวิธีการที่ผู้หญิงจะไปโน้มน้าวใจเนี่ยอย่าให้เขารู้สึกว่า คุณเป็นคนสั่งแต่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนคิดเอง คือแม่ของเขาเนี่ยเวลาทะเลาะกับพ่อของเขาเนี่ยก็จะมาหาลูกชายไงนะครับแล้วก็ออดอ้อนลูกชายให้ไปช่วยเคลียร์หน่อยอย่างนั้นอย่างนี้ดูซิพ่อแกอย่างนั้นอย่างนี้แต่ฝั่งผู้หญิงที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยก็จะรู้สึกอึดอัดแหม่นะครับคนกำลังมีความสุขกันอยู่ดีๆอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกอยู่ๆคุณยายเนี่ยเอาเรื่องมาให้อีกแล้วนะครับหลานก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนต่างๆผู้หญิงรู้สึกไม่ไม่พอใจ ครูคมเลยบอกงี้ คนมีอีโก้ให้ไปพวกนี้ ให้เริ่มต้นด้วยจากการที่บอกว่าฉันเนี่ยเข้าใจครับ แล้วตามด้วยประโยคที่บอกว่าแต่คุณก็รู้ ไม่ใช่หรอแล้วตามด้วยประโยคที่ต้องการเป่าหูครับ ฉันเข้าใจนะว่าแม่ของคุณเนี่ยก็มีความทุกข์แล้วคุณก็เป็นลูกคนเดียวด้วยเพราะงั้นท่านจะพึ่งพาใครได้ก็ต้องเป็นคุณอยู่แล้วนะครับอันนี้มันมันเป็นเรื่องปกติมากเลยที่คนเป็นลูกจะต้องกตัญญูแต่คุณก็รู้อยู่ไม่ใช่เหรอ หลายๆครั้งที่คุณแม่ของคุณทะเลาะกับคุณพ่อของคุณเพราะคุณแม่ของคุณเนี่ย เป็นจุดๆๆนะครับอยากได้รับความสนใจแล้วเดี๋ยวพอทั้งสองคนดีกันเนี่ยเดี๋ยวเขาก็หายกันไปเองคุณไม่ต้องไปเครียดตรงนี้หรอกคุณก็อยู่มานานคุณก็รู้ไม่ใช่เหรอ คนมีอีโก้มันไม่ได้คิดว่าเอ๊ะไอความคิดนี้เนี่ย เออเมียเป็นคนพูดมานะหรือผู้หญิงพูดมานะมันจะนิยามว่าเออว่าฉันรู้นะนะอีกฝ่ายจะมันจะฉวยเอาความคิดเนี้ย หรือหลักคิดเนี้ย เป็นของตัวเองโอ้ใช่มันเป็นการโน้มน้าวใจแบบเนียนๆไม่ใช่การที่คุณไปสั่งว่าแกต้องคิดอย่างนี้สิแกโตขนาดนี้แกยังคิดไม่เป็นอีกเหรอไม่ใช่ครับ แต่เราเปิดหัวด้วยการบอกว่าเข้าใจเพราะเป็นการทำให้อีกฝ่ายมองว่าเป็นพวกเดียวกันแล้วทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเขาเป็นคนคิดเองครับ แล้วนำเสนอทางออกหรือประโยค เป่า แต่ว่าอันนี้เอาไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรนะครับอย่าไปใช้ในในทางที่ทำให้ครอบครัวแตกแยกอะไรแบบนี้ไม่เอานะครับนะคือจิตวิทยามันก็มี ข้อดีข้อเสียเหมือนครูคมขายมีดให้กับคุณครูคมบอกว่าเนี่ยเฮ้ยเอาไปใช้ในครอบครัวหั่นผักทำกับข้าวแต่หลายคนว่าหนูเลือกที่จะใช้มีดเนี่ยในการทำร้ายคนอื่นคุณต้องรับผิดชอบกับการกระทำของตัวเองนะครับเพราะเจตนาของครูคมคือต้องการให้คุณเอาไปใช้ในทางที่ถูกที่ควร สามครับถ้าจะจัดการคนมีอีโก้อีกทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นฝ่ายคิดเองยังไม่พอ แต่จะต้องทำให้อีกฝ่ายกลับรู้สึกว่าเราเนี่ย เป็นพวกเดียวกันครับตลอดเวลา คนมีอีโก้ชอบคนที่เป็นพวกเดียวกันคนมีอีโก้มักให้ใครก็ตามแต่ที่ยืมเงินเนี่ย คนคนที่เข้ามายืมเนี่ยต้องพูดดีๆพูดเพราะๆหวานๆคนมีอีโก้แพ้คนพูดหวานครับคนมีอีโก้แพ้คนที่พูดออดอ้อนออเซาะคนมีอีโก้นะมีอยู่สองคนสองกลุ่มที่คนมีอีโก้จะอยู่ไม่ได้หรือไม่เอาสองกลุ่มนี้มาเป็นคู่ชีวิต หนึ่งครับคนที่มีอีโก้ด้วยกัน กับสองครับผู้หญิงแกร่ง คนมีอีโก้มันจะไม่เอาสองกลุ่มนี้เพราะเพราะผู้หญิงแกร่งจะเป็นผู้หญิงที่พูดตรงๆพอพูดตรงๆเนี่ยมันไปทำให้คนมีอีโก้รู้สึกว่าเขาไม่ได้รับการยอมรับเมื่อไม่ได้รับการยอมรับมันก็เลยตั้งการต่อสู้ครับ ความสัมพันธ์เลยไปไม่รอด ฉะนั้นเนี่ยคนมีอีโก้สามคือเขาชอบคนที่เป็นพวกเดียวกันชอบคนที่ยกยอปอปั้นนะครับคนปากหวานคนที่ออดอ้อนออดซ้อเก่งแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการคุมเขาคือทำให้เขารู้สึกเป็นพวกเดียวกันแต่คุณกลับใช้คำพูดในการบงการความคิดเขาอยู่เบื้องหลังอีกทีหนึ่งครับคือคนปกติไม่ต้องพยายามทำตัวเป็นพวกเดียวกันก็ได้ไง นะครับไม่ต้องพยายามไป เยินยออะไรเยอะแยะมากมายไม่ต้องครับแต่คนมีโก้มันชอบครับบางคนคนประเภทนี้มักมีปมดังต่อไปนี้เช่นบางทีอยู่ในครอบครัว มีพี่น้องสามคนตัวเองเป็นคนกลางแม่มักจะชื่นชมคนพี่มากกว่า หรือแม่มักจะรักน้องมากกว่า หรือผู้ปกครองมักจะบอกว่าเนี่ยทำไมไม่ดูลูกบ้านโน้นมาลูกบ้านโน้นเนี่ยเห็นไหมเขาทำงานทำการแกเนี่ยทำวันๆทำอะไร สิ่งนี้มันถูกหล่อหลอมมาเป็นปมครับที่รู้สึกไม่ได้รับการยอมรับเมื่อรู้สึกไม่ได้รับการยอมรับเขาจะสร้างหน้ากากขึ้นมาเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกว่า ฉันได้รับการยอมรับ ถ้าใครที่มันไม่ยอมรับฉันบนโลกใบนี้ฉันจะปฏิเสธคนกลุ่มนั้นให้หมดเลยครับเรื่องนี้จริงๆไปทบทวนในคอร์สสั่งรักครับ และคอร์สสั่งจิต แฟนอีโก้ครับ